โอ้โห สุดเลย หมดแรง ตอนนี้
มาเลยมาอีกหน่อยมาอีกหน่อย
เหลืออีก15 กิโลจะถึงเส้นชัยเราหมดแรง ตอนนี้ได้ความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
ไม่น่าใช่มั้งหรือใช่ก็ไม่รู้นะ
ได้
เมื่อกี้ได้โทรหาอาร์ตป่ะ
ใช่เพื่อนโทรหาเพื่อนโทรหาเพื่อนโทรหา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ได้เกลือแร่
ใช่
ได้เกลือแร่ ได้
โอเค
น้ำ เหลืออีก2 กิโลผมอยู่ 132ผมอยู่132
เอาเลย 132ตอนนี้132
โอ้โหไม่ไหวแล้วไม่ไหว
อ่า
ขอบคุณทีมงานรถสวิตเนาะขอบคุณมากๆ ได้กิน <coughs> น้ำชดเชยก่อน เพราะว่า เมื่อเช้าไม่มีเกลือแร่เลย
อืม
มีกล้วย2 ลูกแล้วก็กินเป๊ปซี่หรือโค้กที่รถ service ให้ไป2 ขวด โอ้โหสุดๆเลยสุดๆเลยมันจะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมเลยที่มาร่วมรายการแข่งขันปั่นทางไกล143
นี่ นี่ยัง
กิโลครั้งนี้ที่ท่าตะเกียบ
นี่จะให้
ของเจ้าสัววินชัย
เอารถขึ้นจะให้เอารถลงอีกไงเนี่ย
เอารถขึ้นเอารถขึ้นต้องเอารถขึ้น
<laughs> ตัวเล็ก
รถจักรยาน Speed X
มันจะฮีทเอาไงเพราะมัน
ตอนแรกก็มีเรี่ยวแรงปั่นนะกลับมาจากเขาชะเมา100 นิดๆก็ยังมีแรงดันเนิน พอมาถึงประมาณ120เท่านั้นนะ
ไม่แต่ผมขึ้ นจาก
หมดแรงเลย
เขาชะเมาเขาออกจากเขาชะเมาประมาณ5 กิโล ขึ้นรถครับ
เอาละมีคนขึ้นรถเหรอ
นี่ครับเนี่ย
ไป
ขึ้นกันเป็นแถวหมดเลย
นะเอา
ก็เลยชวนลูกขึ้นมาก็เลย
อ๋อลูกก็ปั่นนะ
ปั่นครับก็
โอ้โห
ปั่นได้
เอาเด็กไปปั่น143มันนะ
ครับ 143
แดดเป็นเปรี้ยงเนินก็เยอะนะนับไม่ถ้วนเลยเนิน
ถ้า
โอ้โห
เขายังเข้าไม่เอาขึ้นรถก็น่าจะเอาให้จนจบอะลองดู
ยอม
ทดสอบความสามารถ
สุดยอดสุดยอดโอ้โหพี่เอ้ย ผมยอมเลย เจ้าสัววินชัยเนี่ยก็ไม่ธรรมดาถ้าเรื่องของการจัดการแข่งขันเนี่ยเส้นทางต้องโหด ขนาดทางเรียบว่าสวยๆนี่โอ้โหเนินนับไม่ถ้วน
นะ
เนินนับไม่ถ้วน
อย่าลงข้างล่างเดี๋ยวรออาร์ตก่อน
อ่ะ ขอบคุณ ขอบคุณโอ้กล้องมัน ขอบคุณนะหนุ่มนะขอบคุณนะโอ้โหเก่งมากลูกเก่งมากได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้ว
ครับผม ใช่น่าจะประมาณ
แล้วขอเบอร์คุณพี่ไว้หน่อยขอเบอร์คุณพี่ไว้หน่อยเนาะ
9
เที่ยงพอดีเลย ขอบคุณพี่บอยขอบคุณพี่บอยครับช่วยยกรถขึ้นรถ service ให้ โอ้โห หมดแรงหมดแรง หมดแรงครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณทีมงานรถ service ของลุงวินชัย นะครับโอ้โหทัวร์ออฟ ท่าตะเกียบ143 กิโลเมตรใกล้จะถึงเส้นชัยอีก15 กิโลเมตร หมดแรง กลัวจะเป็น heat stroke ด้วยรู้สึกว่าขาเย็นๆ หมดแรงตาก็เริ่มจะลายเดี๋ยวว่าหมดแรงแล้วนะคือหมดแรง อ่ะได้ไปต่อแล้วไปต่อในรูปแบบคือนั่งรถ service <laughs> โอ้ ขอบคุณหลายๆขอบคุณทีมงานรถ service อ่ะเอาโค้กมาเติมเอาโค้กมาเติม เขาเรียกอะไรเติมความหวานเติมพลังงานหน่อยนะ ขอบคุณมากๆครับน้องๆขอบคุณมากๆขอบคุณหลายๆขอบคุณเจ้าสัววิชัยด้วยนะครับช่วยประสานงาน ขอบคุณ น้อง ก้อยนครอรชัยที่ติดต่อประสานงานรถ service ให้ด้วยกับลุงวินชัย ขอบคุณมากๆไปนั่ง กิน โค้กสัก กินโค้กกันหน่อย ขอบคุณพี่บอยขอบคุณพี่บอย
ครับผม
ที่นั่งเป็นเพื่อนนั่งเอาน้ำเอาอะไรมาให้
เอาเบียร์เอาเบียร์เบียร์
เฮ้ยมันจะดีอ่ะ
เฮ้
เฮ้ย
ย
แบบนี้มันก็โอเคเลยใช่ไหม
เบียร์พี่ถอนเลย
คุณดาวคุณดาว คุณดาวนะคุณดาวนะ <laughs>
ชุด
ใจชื่นใจ 7 นาทีแล้วขอบคุณพี่บอยขอบคุณลูกสาวด้วยนะครับทีมงานรถ service มอเตอร์ไซค์ ที่เป็นมอเตอร์ไซค์นะโอ้โห แล้วพี่บอยเองก็ส่งลูกสาว ลงปั่นด้วยนะครับรายการนี้น้องปั่นเก่งมากนะครับปั่นไปถึงน้ำตกเขาชะเมา แล้วคุณพ่อก็ ให้ขึ้นรถนะแล้วก็จะโหดเกินไป
ครับผม
นะ เดี๋ยวผม ขออนุญาต ไปต่อด้วยรถ
ครับ
service
เหงื่อออกแล้วแบบน้ำตาลหมดอ่ะ
ดีขึ้นละดีขึ้นละดีขึ้นละ น้องชายขอบคุณมากขอบคุณมาก
ข้างหน้าเลยพี่
เอา ผมก็มีเพื่อนแล้ว
ผมยางรั่วแล้ว
อ๋อยังรั่วอ่ะ
ผมก็รั่วตั้งแต่100 โลแรกพี่
โอ้โห
แล้วก็ขึ้นมาคราวนี้ก็จบเลยไม่ไหวเลย
เอาโหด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 โอเคโอเคอ่ะเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน